สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สาวจิ๊กเงินเดือนสามีสะสมเป็นทองผ่านไป 5 ปี เรียกได้ว่าทำเอาโลกออนไลน์ฮือฮาหนักเลยครับ หลังจากในโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่เรื่องราว เมื่อสาวได้นำเอาเงินเดือนของสามีที่ให้เธอมา เก็บออมเป็นทองผ่านไป 5 ปีได้ผลเกินคาด โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อคุณโบตั๋นได้เผยภาพพร้อมระบุว่า ค่อยๆเก็บสะสมทีละบาท 2 บาท จนตอนนี้เข้าสู่ปีที่ 5 แล้วค่ะ จากเงินเดือนที่สามีจ้างออกจากงานหลังแต่งงาน ถ้าเขารู้ว่าเราไม่เคยเอาเงินที่เขาให้ไปใช้สุรุ่ยสุร่าย เขาจะภูมิใจในตัวเราไหมนะ เก็บเงินบวกเก็บทอง สามีไม่รู้ค่ะ ว่าเราเก็บได้ขนาดนี้จุจุ โดยในภาพเจ้าตัวได้เผยให้เห็นถึงทองคำมากมายที่ตัวเองได้เก็บสะสมไว้ ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ